สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟ้า
และคุณครูเฟรมค่ะ
ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ การประดิษฐ์โทรศัพท์จากแก้วกระดาษนะคะ โดยวัสดุอุปกรณ์นะคะของเรามีดังนี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆจะได้แก้วกระดาษคนละ1คู่นะคะ แล้วก็จะมีรูปหน้าสัตว์นะคะ คนละ2แผ่นค่ะ แล้วก็จะมีกระดาษสีค่ะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ แล้วก็จะมีกาวค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนะคะ
ค่ะในขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยทากาวให้เด็กๆนะคะ ทาลงบนแก้วกระดาษนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
มาเลยค่ะคุณเฟรม เราจะทากาวไปให้ทั่วๆแก้วกระดาษกันนะคะ
เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ฉีกกระดาษค่ะ แล้วก็เอามาติด บริเวณแก้วเลยนะคะ
โดยเราจะติดแบบนี้นะคะ ทั้ง2ใบเลยนะคะเด็กๆ
ค่ะ เมื่อติดเสร็จทั้งสองแล้วนะคะ ก็จะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดรูปหน้าสัตว์ให้เด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อได้หน้าสัตว์มาแล้วนะคะ ก็จะทากาวอีกหนึ่งรอบนะคะ ทั้งสองแก้วเลยนะคะ
คุณเฟรมทาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ติดหน้าสัตว์ลงไปเลยนะคะ
เราก็จะได้แก้วกระดาษแบบนี้นะคะ นี่เลย
ค่ะ ต่อไปมาดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ โดยวิธีการเล่นนะคะ ก็จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้พูดค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผู้ฟังนะคะ โดยครูเฟรมนะคะ จะเป็นคนพูดให้ครูฟ้าเป็นคนฟังค่ะ สวัสดีค่
คุณครูฟ้าได้ยินคุณครูเฟรมพูดว่าสวัสดีค่ะคุณครูฟ้าเดี๋ยวคุณครูฟ้าจะตอบกลับคุณครูเฟรมนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูเฟรม
ค่ะ ครูเฟรมก็ได้ยินคุณครูฟ้าว่าสวัสดีค่ะคุณครูเฟรมค่ะ ยังไงก็ให้เด็กๆนะคะไปลองเล่นกับเพื่อนหรือว่าท่านผู้ปกครองก็ได้ค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะคุณครูฟ้าแล้วก็คุณครูเฟรมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย